<laughs> ระวังหัว เป็นลงอันนี้มาตรงกลาง ฮะ เลยอ้าว โอเค คาปิบาร่าลงด้วยอ่ะ ลงมาเลยระวังระวังลูกระวังหัวครับระวังหัว เออบ้านรอข้างล่างอ่ะ อู้ ลุกขึ้นมาระวังหัวครับระวังหัว อะไรนะ โอ้แรงเลยเจ็บไหม เจ็บเปล่า อู้ อู้ ลงเลยปิ้นลงเลย ค่อยๆลุก โอเค เลเซอร์บอลไม่รอป๊าเลย โอ้ปิ้นเดี๋ยวลงนะ ปิ้น ทำไมอ่ะ ทำไมเลเซอร์ป๊าไม่ออกอ่ะ เอาละครับโอ้สงครามสงครามโอ้ หาศัตรูไม่เจอตึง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 ทำไมของป๊าไม่มีไฟเลยอ่ะ ไหนดูสิ เออ ทำไมของป๊าไม่มีไฟ เนี่ยปิ้นเห็นไฟปิ้นเห็นไฟป่ะของป้า
อ๋อป้าจับสองมือ
ฮะ
มันต้องจับสองมือ
อ๋อ มัวแต่บันทึกภาพครับไม่ได้จับสองมือมันเลยเลเซอร์ไม่ออกครับ โอเค